มันจะมีดอกไม้ด้วยก็มีศูนย์มาแทรก แล้วรู้สึกว่าจะมีต้นไม้ด้วยอะไรแบบนี้ก็ต้นไม้ก็จะเป็นเลข8เขื่อนเจ้าพระยาก็เป็นเลข7โอ้ถือว่ายากนะเนี่ย เราจะจับประเด็นไหน สุดท้ายเราแปลไม่ได้เราก็ต้องไปตามบันไดเอาจับกลุ่มบันไดมาวาง
ครับ
หลักการผมก็อยู่ประมาณนี้603ขอคิดก่อนนะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ 58อันนั้นก็แล้วแต่มุมมองนะเกี่ยวกับนั้นผมไม่เคยดูสักทีหรอก ข้อมูลรายละเอียด เลข ส่วนผู้ว่าอะไรพศอายุผู้ว่าผมไม่เคยคำนวณกับจุดนั้นคือจุดหลัก เราคือ จุดหลักเราคือ บันได กับข้อมูลสถิติความน่าจะเป็นอยู่แค่นั้นเอง แล้วก็จะเอาหน้าปกมาเทียบข้าง ให้เข้ากัน เราไม่รู้อ่ะ มันมีหลักการอยู่นิดหน่อยอ่ะ ดูแบบ4 7 7 9 7 1นี่เราดู4 7 7 9 7 1 7 1ปั๊บ มันออกอะไรนะ17ใช่ไหม
17กับ16เท่านั้น
เราไปให้51
อ่า
เราไป51หวยมาออก60เห็นไหม ความผิดพลาดของเราคือตัวรับนี่เห็นไหมมันอยู่ตรงนี้71มาข้างบนก็ได้ตัวรับทะแยงงวดต่อไปก็อยู่โซนนี้ล่ะถ้า5มาก็รูดได้เนี่ย51ตัวเก่าอาจจะมาที่ละ56 55วันนี้ผมเกินไว้55เนาะ
ครับ
นี่มันจะอยู่โซนนี้เลขล่างอ่ะ ดูไล่ดีๆนี่หลักสิบว่า4 7 7 9 7 1ออก17เราไปให้51หวยมาออก60นี่ให้ดูตรงนี้ เลขล่างนะ ได้จากใบน่าจะ8น่าจะมาอยู่ที่หลัก10แต่จะมา3ได้ไหมคือเอาแบบนี้ง่ายๆให้ดูตัวอย่างง่ายๆถ้ามาแบบง่ายสุดง่ายสุดนะแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลขตัวเก่ามีโอกาสมาก เมื่อที่แล้วผมก็บอกว่า หวยไม่เกินใครที่ฝันว่าได้ของเก่าหรืออะไรไม่เกิน3งวดเนาะ
ใช่
แล้วงวดที่แล้วเทคนิคผมก็บอกว่าหวยจะอยู่คาบเส้น จับเอาอย่างนี้ คาบเส้นนี้ มันก็นี้แหละ90มันก็มาได้90เนี่ย มันก็อยู่ใกล้ระหว่างสองแถวนี้มันก็โอเคนะถ้าจับประเด็นศูนย์ก็น่าจะได้ เห็นไหมนี่คาบเส้น นี้ให้ดู แนวคิดเราพูดไปวันนั้นแล้ว เราลุ้นว่าออกไม่ออกคือเราไม่รู้มันเป็นลักษณะสุ่มเนาะ มาดูนะ81 81แล้วมา98แล้วมา16แล้วมา90วันนี้ถ้าออก34ไม่เสียหาย ให้ดูจุดนี้
เลข โซนต่ำหน่อยนะ
คือผมว่าน่าจะมีลุ้นอีกหนึ่งงวด เพราะว่าเขาจะเข้าเซตกลางเขาจะไปคนละทางเรายังมีลุ้นหรือเบื้องต้นผมน่าจะให้ตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้ก่อนนะ มันจะมีสองจุดนะ เอาง่ายๆไล่ให้ฟัง8 1 6 9 0ทั้งวันนี้ออก3 4ก็เลข วนที่เดิม
ไล่เรียงมาเลย
บอกเลยนะว่าถ้าออก3 4นะงวดนี้เลขบนวะ อาจจะเป็น3 3 4 4 3 4หรือจะเอาแถบนี้ใส่ไปก็ได้ แต่ต้องเป็น3 4นะ ถ้าเปลี่ยนจาก4ก็ต้องเป็นเลข8เราก็จะเชื่อ3 3 3กับ8คือตัวเดียวกันนะฮะเน้นให้2สไตล์อาจจะเป็น8
ใช่
4หรือ3 4เบื้องต้นสันนิษฐาน
อ่าอ่า
อะไรอย่างเนาะไม่3ก็8เบื้องต้นผมสันนิษฐานไว้ก่อน ถามว่าถูกเปล่าถูกหรือไม่ถูกผมไม่รู้ อันนี้เป็นการสุ่มเนาะ จะให้ดูอีกรอบหรือเปล่า4 รอบแล้วพอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง แค่นี้ละ
อืม อืม
เลขล่างผมก็ชี้บอกแนวแล้ว
ครับ
อันนี้คือแล้วก็เราจะไปดูบันไดอื่น เป็นตัวสนับสนุนเนาะ
เบื้องต้นไปก่อนเนาะ
เบื้องต้นเราชี้ให้แค่นี้และอาจารย์แม่ก็น่าจะอยู่โซนนี้
เอาไปทำการบ้านรอก่อน
ไปทำการบ้านก่อนเนอะเดี๋ยวผมให้ผมเขียนนะผมว่าจะเขียนอยู่
อืม อืม อ่า
<laughs> นะพอจะผมบอกใบเลย
อืม
ทอก3 4โอเคละ
เอาตอนนี้จะ
เราจะเอาหลักร้อยคืออะไรแค่นั้นล่ะ แล้ว7 3 4 9 3 4 0 3 4อะไรตรงนี้ก็ได้ มันมีลุ้นเพราะว่าหนึ่งเขายังไม่ถึงกลาง ถ้ามาเข้างวดนี้คือหาย แต่มีลุ้นอีกหนึ่งงวด43ก็ถือว่าเป็นเลขตัวเก่า
อืม
แต่เขาไม่มา43เขามา34เป็นไปได้ แนวคิดผมนะถูกไม่ถูกไม่รู้ให้ดูอีกรอบ81 98 16 90งวดนี้ถ้ายังไปต่อก็ตรงนี้นะถ้าไปต่อ ถ้าเปลี่ยนเป็น8ก็ได้แบบนี้นี่บอกเทคนิคแค่นี้
อืม
เลขล่างต้องไล่อีกหรือเปล่าไม่ต้องไล่มั้ง
อืม
พอก่อนเดี๋ยวค่อยไล่อีกเนาะ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเนอะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้มีใครถามอะไรเปล่า น่าจะ8น่าจะมาอยู่ที่หลัก10แต่จะมา3ได้ไหมคือเอาแบบนี้ง่ายๆให้ดูตัวอย่างง่ายๆถ้ามาแบบง่ายสุดง่ายสุดนะแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลขตัวเก่ามีโอกาสมา เมื่อที่แล้วผมก็บอกว่า หวยไม่เกินใครที่ฝันว่าได้ของเก่าหรืออะไรไม่เกิน3งวดเนาะ
ใช่
แล้วงวดที่แล้วเทคนิคผมก็บอกว่าหวยจะอยู่คาบเส้น จับเอาอย่างนี้ คาบเส้นนี้ มันก็นี้แหละ90มันก็มาได้90เนี่ย มันก็อยู่ใกล้ระหว่าง2แถวนี้มันก็โอเคนะถ้าจับประเด็น0ก็น่าจะได้ เห็นไหมนี่คาบเส้น นี้ให้ดู แนวคิดเราพูดไปวันนั้นแล้ว เราลุ้นว่าออกไม่ออกคือเราไม่รู้มันเป็นลักษณะสุ่มเนาะ มาดูนะ8 1 8 1แล้วมา98แล้วมา16แล้วมา90วันนี้ถ้าออก34ไม่เสียหาย ให้ดูจุดนี้
โซนต่ำหน่อยเนาะ
คือผมว่าน่าจะมีลุ้นอีกหนึ่งงวด เพราะว่าเขาจะเข้าเซตกลางเขาจะไปคนละทางเรายังมีลุ้นหรือเบื้องต้นผมน่าจะให้ตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้ก่อนนะ มันจะมี2จุดนะ เอาง่ายๆไล่ให้ฟัง แปดเส้น นี้ให้ดู แนวคิดเราพูดไปวันนั้นแล้ว เราลุ้นว่าออกไม่ออกคือเราไม่รู้มันเป็นลักษณะสุ่มเนาะ มาดูนะ8 1 8 1แล้วมา98แล้วมา16แล้วมา90วันนี้ถ้าออก34ไม่เสียหาย ให้ดูจุดนี้
โซนต่ำหน่อยเนาะ
คือผมว่าน่าจะมีลุ้นอีกหนึ่งงวด เพราะว่าเขาจะเข้าเซตกลางเขาจะไปคนละทางเรายังมีลุ้นหรือเบื้องต้นผมน่าจะให้ตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้ก่อนนะ มันจะมี2จุดนะ เอาง่ายๆไล่ให้ฟัง8 1